ดูตัวนี้ไปคร่าวๆก่อน ราคา 29,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อได้ที่สมยศเจริญยนต์ 0801128560 0659307563 หรือจะให้ติ๊กส่งโทรมาคุยรายละเอียดกันนะคะ บริการส่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไกลมากๆอย่างเงี้ยติ๊กอาจจะขึ้นขนส่งเอกชนไปให้ตัวนี้มีแถมตัวชุดออกตัวเป็น2ตัวนะคะ จากระบบเดิมจะเป็นระบบออกตัวด้วยคลัตช์นะ ตัวนี้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็นระบบออกตัวด้วยลูกเตะนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่สมยศเจริญยนต์นะ ติ๊กให้ดูรายละเอียดคร่าวๆก่อน มี FC สยามไหมเอ่ย ถ้ามี FC สยามนะคะ ถ้าสนใจตัวพัด X ตัวนี้นะคะ ติดต่อมานะคะ ร้านอยู่ที่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะ ไม่ใช่ขายสภาพนี้นะคะ คือมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆก็เลยเอามาให้ดู เพิ่งจะลงจากรถเมื่อกี้นี่เองเครื่องที่ร้านก็ยังมีนะคะ โครงเหล็กก็ยังมีอยู่แต่ว่าจะมีไม่ครบทุกรุ่นตามที่ต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจรุ่นไหน ทักเข้ามาถามรายละเอียดกันก่อนก็ได้นะคะ ที่ร้านจะเข้ามาวันไหน มาดูสินค้าที่ร้านโทรแจ้งติ๊กนิดนึงบางทีติ๊กอาจจะเดินทางมาถามว่ามีคนอยู่ร้านไหมมีนะคะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าต้องการมาเจอแม่ค้าแม่ค้าไม่อยู่นะ บางวันที่มีการส่งสินค้าก็คือจะไม่ได้เจอกันนะคะ รายละเอียดก็คุยกันได้ต่อรองกันได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือโครง โอเคค่ะ หากสนใจนะคะ สินค้าร้านสมยศเจริญยนต์นะ ที่ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 0801128560 หรือว่า 0659307563 มีสินค้าทุกตัวสามารถต่อรองได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตอนนี้ติ๊กก็จะมี 9 แรงของ RT นะ 9 แรง 10 แรง 11 แรง12 แรงขายแล้วมี 14 แรง 15 แรงนะคะ ตัวชุดไดสตาร์ทที่ติดกับเครื่องก็จะมีคู่ตัวมาโรงงานก็คือจะเป็นตัว ZT 155 นะ ก็สินค้ายังอยู่นะคะ มีลูกค้าถามหลายท่านมากค่ะ สนใจแล้วก็ต้องการจะมาดูสินค้านะคะ ทักไลน์มาที่เบอร์ 0801128560 ก็ได้ หรือว่าไปเข้าไปดูที่หน้าลิงก์ของเพจนะคะ ติ๊กจะมีตัวลิงก์ของไลน์อยู่ ไม่ต้องกลัวว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าลิงก์ที่ติ๊กส่งไปให้มันจะมีขึ้นข้างหน้าไลน์ไว้เลยว่าสมยศเจริญยนต์ หรืออีกตัวหนึ่งจะเป็นของติ๊กเองนะคะ ก็เห็นหน้าแม่ค้าก็น่าจะจำได้เพราะว่าติ๊กจะไลฟ์สดประจำถ้าเห็นหน้าเป็นหน้าติ๊กก็คือใช่ติ๊กเลยค่ะคุยรายละเอียดกันนะคะ ถ้าไม่แน่ใจกลัวว่าจะเป็นมิจฉาชีพอีก คราวนี้ค่ะ เข้ามาดูที่เพจ แล้วก็ดูรายละเอียดของสินค้า ดูรายละเอียดของแม่ค้า ไปดูที่ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ LINE เป็น LINE Shop อะค่ะในการขายสินค้านะคะ ก็จะมีของสมยศเจริญยนต์ใน IG สมยศเจริญยนต์ใน YouTube สมยศเจริญยนต์สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ทุกขั้นตอนนะคะ ทุกช่องทางเลย ถ้าไม่มั่นใจยังไงโทรมาถามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าในการซื้อขายของติ๊กจะต้องทำหนังสือสัญญาเอกสารซื้อขายนะคะ ให้ถูกต้องนะ แล้วถึงจะส่งสินค้าให้ลูกค้า หากมี ข้อสงสัยยังไงอยากจะคุยรายละเอียดกับแม่ค้านะคะ โทรมาติดต่อ